ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็แอดมินก็มาแสดงความยินดีกับคุณลูกค้านะคะ ทั้งสองท่านเลยที่เข้ามาเป็นครอบครัวประเสริฐผลกับทางเรานะคะ ก็คือท่านแรกนะคะ ได้ออกรถเป็นตัวแคปไป ท่านที่สองออกเป็นตัว4ประตูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศกันนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ อันนี้คือบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเซลล์นะคะ ก็คือจะอยู่ดูแลกับลูกค้าเลยตั้งแต่ขั้นตอนการพารถไปให้ลูกค้าดูหรือว่า พาลูกค้ามาเซ็นสัญญานะคะ ก็จะให้รายละเอียดลูกค้าแจ้งรายละเอียดในสัญญานะคะ แล้วก็จนถึงขั้นตอนการส่งมอบรถเลยนะคะ ทางเซลล์ก็จะดูแลคุณลูกค้าตลอดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าลูกค้าคนไหนนะคะกำลังมองหารถมือสองนะคะ อยากได้รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ให้มาที่ประเสริฐผลสกลนครของเราได้เลยค่ะ เรานะคะมีสำนักงานถึง 7 สำนักงานหรือ 7 สาขาด้วยกันนะคะ พร้อมให้คุณลูกค้าได้เลือกได้เลยค่ะ เพราะว่ารถเรามีให้เลือกมากกว่า 300 คันนะคะ ค่ะการออกรถกับทางเรานะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะ แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกได้แล้วนะคะ เครดิตดีอนุมัติไปเลยนะคะ ออกรถ0 บาทไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังลังเลใจนะคะ ไม่ต้องลังเลใจแล้วค่ะ สามารถเข้ามาพบกับเราที่สำนักงานได้เลยนะคะสำนักงานของเราก็คือจะอยู่ติดๆนะคะ อยู่ตรงข้ามกับศูนย์มิตซูนะคะ แล้วก็ค่ะเรานะคะทำงานตั้งทุกวันเลย ถ้าพูดง่ายๆก็คือทำทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยนะคะสำหรับใครที่ว่างวันไหนก็สามารถแวะมาเจอพวกเราได้เลยนะคะ หรือใครอยากชมรถอันไหนก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ต้องขอแสดงความยินดีกับลูกค้าทั้งสองท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ